จู๊ด เบลลิงแฮม จะไม่ได้ดีกว่า เจอร์ราร์ด แลมพาร์ด และสโคลส์ จู๊ดต้องรักษามาตรฐานให้ได้เท่าเทพพวกนี้ เพื่อไปยืนอยู่ระดับเดียวกับพวกเขาเหล่านี้
วิถีซุปตาร์แพงจัดซัดจริงจู๊ด เบลลิ่งแฮม เก่งจนต้องยกนิ้วให้ ไม่ใช่นิ้วกลาง ยกให้มัน10นิ้วไปเลย เทพจริง เทพไม่หยุด ตอนนี้ถูกประเมินค่าตัวแพงที่สุดในโลกไปแล้ว ไปให้กำลังใจมนุษย์ทองคำผู้นี้ได้ง่ายๆ ที่ดูหนังดูบอลนะ แอดไลน์ทีเดียวรู้เรื่องมีบอลเรอัลมาดริดให้ดูฉ่ำๆเลย ฟรีด้วยขอบอก อยากดูบอลชัดๆ ลื่นๆ ฟรีๆ แอดไลน์ไปที่ DNDB ที่พวกเอ็งเห็นในโลโก้ 3-4 ปีเท่านั้นที่จู๊ดขยับขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของโลกฟุตบอล ทัศนคติความคิดดีมากดีเกินไป ขนาดเชฟทำอาหารให้ไม่ถูกใจ พ่อหนุ่มจู๊ดของเรายังไล่ออกดื้อๆ เชฟคนนี้นี่มือระดับโลกนะ เคยทำงานให้กับคาริมเบนเซม่ามาแล้ว ยังเป็นเชฟให้กับเอดูอาโด คามาวิงกา อาหารที่แกทำนี่ clean clean เลย แต่แกปล่อยให้ลูกค้าได้ชิลบ้าง แต่จู๊ดกับแม่กลับไม่โอเค ไล่ออกเลย อะไรวะ
นักเตะอังกฤษมักจะถูกมองข้าม และบอกว่าเราไม่มีคุณสมบัติของนักเตะที่ยิ่งใหญ่ ผมต้องการสานต่อความยิ่งใหญ่ของนักเตะอังกฤษ ผมต้องการแสดงให้ทุกคนเห็นว่า พวกเขาคิดผิด
จู๊ดไม่ชอบการเป็นที่สอง จู๊ดชอบผลักดันตัวเอง เรียนรู้พัฒนาและพยายามทำให้ดีขึ้นทุกวันอยู่เสมอ อาจจะดูตึงแต่นิสัยดีนะ เด็กเก็บบอลหนาว จู๊ดยังสลับผ้าห่มให้ หลังจบเกมจู๊ดยังไปถ่ายรูปคู่ด้วย ไอ้หนูนั่นคงจำไปจนวันตาย
จู๊ด เบลลิ่งแฮม เป็นนักเตะคนโปรดของผม ผมไม่เข้าใจสิ่งที่เขาพูดกับผมเท่าไหร่ แต่สิ่งที่เขาทำมันดีมากๆเลยครับ และมันเป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิตของผม
ตอนนี้จู๊ดเป็นซุปเปอร์สตาร์เต็มตัว ขยับทำอะไรก็เป็นที่ฮือฮาไปหมด ล่าสุดมีการวิจัยในตัวจู๊ดแล้วพบว่าจู๊ดมีมูลค่าสูงที่สุดที่ 267.5 ล้านยูโร จากผลงานช่วง 6 เดือนแรกกับเรอัลมาดริด นับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมด้วยค่าตัว 103 ล้านยูโร นั่นทำให้จู๊ดกลายเป็นนักเตะมูลค่าสูงที่สุดในโลก ณ เวลานี้ ถ้าจะขายเรอัลมาดริดควรจะต้องปล่อยราคาราวๆนี้ ยอมทุ่มซื้อมาโคตรคุ้ม best deal จริงๆของเรอัลมาดริด
จู๊ดเป็นนักเตะที่ทำให้ผมรู้สึกประหลาดใจมากที่สุด เพราะทุกดอกที่เขาขยับ มันสามารถเป็นประตูได้หมดเลย
อย่าลืมไปดูไปเชียร์จู๊ดกันที่ดูหนังดูบอลนะ แอดไลน์ง่ายนิดเดียว มีบอลสดให้ดูฟรีๆ พลาดได้ไง แอดไปเลย อยากดูบอลชัดๆ ลื่นๆ ฟรีๆ แอดไลน์ไปที่ DNDB ที่พวกเอ็งเห็นในโลโก้